ตัวอย่างที่ดีของการดูดนตรี <laughs> คือของไม่ต้องเยอะของเล็กๆน้อยๆนะฮะยิ่งแบ่งกันได้เป็นเม็ดๆอย่างนี้ <laughs> จะได้กินกันทั่ว อืม ก็ นะ เต็มใจให้ คือไปไหนก็จะมีคนขอ ทีนี้ความที่เพลงมันเยอะใช่ไหม อยากฟังเพลงอะไรนะของพี่ ที่อยู่ในชุดอะไรสักชุดนั้นนะ ที่ขึ้นต้นว่าอะไรอันนั้นนะขอเพลงนั้นนั่นหวะนะ จัดให้จัดให้ ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร เพราะรู้ ความจริงเป็นเช่นไร ฉันรัก รักเธอเพราะใจ อยากให้ ใช่รัก เพียงเพื่อ ครอบครอง ไม่เคยร้องขอ รักต่อ ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใด เพียงเธอรับรู้ มีฉันคอยห่วงใย สิ่งนั้น มันมากมายเกินพอ ขอเพียง ได้คิดถึง แค่นี้ ก็สุขใจ แม้เธอ อยู่ไกลแสนไกล แม้ใคร อยู่ข้างเธอ ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร จึงยอมเข้าใจ ทุกอย่าง ไม่ช้ำไม่เสียใจไม่เคยบาดหมาง ทุกอย่างเต็มใจ ให้เธอ ขอเพียง ได้คิดถึง แค่นี้ ก็สุขใจ แม้เธอ อยู่ไกลแสนไกล แม้ใคร อยู่ข้างเธอ ฉันรู้ ควรรักเธออย่างไร จึงยอมเข้าใจ ทุกอย่าง ไม่ช้ำไม่เสียใจไม่เคยบาดหมาง ทุกอย่าง เต็มใจ ให้เธอ ไม่ช้ำไม่เสียใจไม่เคยบาดหมาง ทุกอย่าง เต็มใจ ให้ เธอ
อืม เราก็เล่น หนักบ้างเบาบ้างเนาะ